เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เป็นพันท้ายมินินะครับผม วันนี้จะมา พาทำพันท้ายมินินะครับ แบบนี้นะครับ ไซส์ตัวนี้นะครับผม นี่ครับผมถือว่าโอเคครับ เยี่ยมครับสวยงามมากครับ ครับผมเริ่มทำก็ได้ครับตอนนี้หลังจากได้ไม้มาครับเราทำการวาดรูปนะครับวาดภาพที่เราต้องการนะครับ สุดทรงก็แล้วแต่เราจะคัดสรรนะครับ ถ้าเราจะรังสรรค์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นแบบ เป็นมีดอิโต้นะครับหรือว่าพร้านะครับ เอามา ตัดแต่งนะครับมาเซาะนะครับ หลังจากตัดเซาะเสร็จนะครับก็จะมาทำการ ใช้ตัวสว่านนะครับ พ่นรูนะครับ จุดเว้าจุดโค้งนะครับ ครับผม ลักษณะนี้ครับผมหลังจากเจาะเสร็จนะครับ ตัว ท้ายมันนะครับ ครับผมก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ เทสดูครับแล้วก็เอาใช้มีดพร้านะครับมาแต่งให้เข้ารูปเข้ารอยนะครับ ครับผมตามด้วยตะไบนะครับ คัดสรรไปด้วยครับผม ตัวนี้เป็นงานฝีมือโดยตรงนะครับไม่มีเครื่องทุ่นแรงครับมีแค่สว่านนะครับ แล้วก็พร้าตะไบนะครับมีแค่นี้นะครับ ใช้ตะไบขัดนะครับ ผมตัวนี้ขออนุญาตใช้มือที่3ที่4นะครับ เพราะว่าไม่มีแท่นจับนะครับ ผมทำการตะไบนะครับ เป็นตะไบท้องกุ้งนะครับ ตะไบขัดไม้นะครับ
เจ้าเบิดฮักอ้ายบ่อยากสิฝืนหัวใจ ฮักจนใจ
ถ้าเราทำงานที่เรารักนะครับก็จะ ทำไปเรื่อยครับทำแบบใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับ พันท้ายมินินะครับผมปืนยิงปลานะครับ
ที่สำคัญ
ครับผมหลังจากนั้นก็ทำการ
เธอคือแรงผลักดันให้พี่นั้นทำลงไป
บากท้ายนะครับ
อาจดูเย็นชากับเธอปล่อยให้เธอต้องเดียวดาย แต่ก็เพื่อสิ่งที่หมายเพื่อเธอนั้นได้ภูมิใจ รักแล้วรักเลยน้องเอ๋ยใจเย็นเย็น ให้รู้ให้เห็น สิ่งที่เป็นพี่ทำเพื่อใคร ทำงานหนักทุกหยาดเหงื่อ ใจ เก็บมันไว้เป็นข้อแต่งน้อง
ตัดแต่งสุดทรงครับข้างหน้าข้างหลังนะครับ จุดไหนที่เราไม่ต้องการก็ทำการ ถากออกนะครับ หรือว่าฟันออกนะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็แต่งเก็บงานด้วยตะไบเหมือนเดิมนะครับผม เป็นพระเอกนะครับ เป็นพระเอกใน การทำปืนยิงปลาของเรานะครับ ครับผม ขัดขัดถูๆเล็งๆนะครับ เล็งให้มัน สวยๆงามๆหน่อยนะครับผม นี่ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ครับผม ก็ลักษณะก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอาตัวกระดาษทรายนะครับมาทำการขัดนะครับ ให้มันเรียบร้อยนะครับ ทำการขัดกระดาษทรายรับรองว่าเนียนกริบนะครับ ทีนี้ก็จะมาแต่งอีกนิดหน่อยนะครับ ให้มันเป็นทรงเม็ดข้าวนะครับ ตัวท้ายนะครับ นี่ครับผมประมาณนี้ครับลายไม้ดูนะครับ ไม้ประดู่นะครับ ผมก็ถือว่าสวยงามนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยครับ